นะคะเอาล่ะแต่ว่าวันศุกร์ปลายสัปดาห์แบบนี้เดี๋ยวเราจะพูดคุยกันค่ะกับคุณแพทภาววิทย์กลิ่นประทุมนะคุณผู้ฟังที่มีคำถามนะคะมีประเด็นอะไรจะฝากถึงคุณแพทก็สามารถที่จะส่งเข้ามาได้เลยนะคะ Facebook Live Fanpage FM 96.5 และช่องทาง YouTube ที่ thinkingradio นะคะตอนนี้คุณแพทนะอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยนะคะสวัสดีค่ะคุณแพทค่ะ
ครับสวัสดีครับจากท่านผู้ฟังครับ
ค่ะกลับมาเจอกันเนาะวันศุกร์ปลายสัปดาห์นะกับสถานการณ์นะคะในเรื่องของการลงทุนนะคะก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์ดูดีทีเดียวนะสำหรับบรรยากาศของตลาดหุ้นไทยเนี่ยหลายๆคนก็มองลุ้นกันไปนะ 1,700 เหมือนกันพอเข้าใกล้ขึ้นไปทุกทีนะคุณแพทเรามีความหวังไหมในรอบนี้ก่อนที่เราจะเห็นดอกเบี้ยขึ้นเราจะเห็นแตะสัก 1,700 สักรอบนึงก่อนไหมคะมองยังไงคะคุณแพทคะ
ผมว่าคนส่วนใหญ่พอร์ตไม่ได้ขึ้นนะคุณบิว
<laughs> ใช่
<laughs> เพราะมันขึ้นด้วยผมว่าถ้าดูเนี่ยกลุ่มน้ำมันเนี่ยปตท.ใช่ไหม
จริงค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับถ้าใครไม่มีก็คือมันก็ไม่ได้ประโยชน์
อืม
นะครับตัวอื่นก็ยังนิ่งๆอยู่เนาะตลาด
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จริงๆก็ทำให้เห็นนะว่าตลาดบ้านเราเนี่ยมันไม่เหมือนตลาดที่อื่นนะคุณบิว
อืม
ของเราเป็นตลาดเหมือนโลกเก่าอะโลกเก่า
ค่ะ
นะครับน้ำมันขึ้นเราขึ้นอะไรเงี้ยที่อื่นเขาเทคลงจะแย่อยู่แล้วใช่ไหมตอนนี้
เออ ใช่ ค่ะ
นะครับ
ทางฝั่งอเมริกาก็แบบโหค่อนข้างที่จะมีความผันผวนมากเลยทีเดียวเนาะอย่างล่าสุดที่มีการรายงานตัวผลประกอบการของตัว Facebook ออกมาเนาะพอมีจำนวนผู้ใช้เหมือนกับลดน้อยลงสักเล็กน้อยเนี่ยก็ดูเหมือนตลาดอ่อนไหวมากราคาหุ้นนี่ปรับตัวร่วงแรงแรงมากเลยเนาะคุณแพทคะตรงนี้เนี่ยเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงอะไรคะแต่ไม่ได้เป็นทุกตัวนะส่วนใหญ่ตัวหุ้นใหญ่ๆกลุ่มแฟงต่างๆเขาออกมาก็ผลประกอบการดูดีหมดจะมีตัว Facebook ละนิดนึงแต่ว่าโอ้โหทุ่นเทเยอะมากเลยค่ะคุณแพทคะสะท้อนอะไรคะตรงนี้อืม
ผมว่า เป็นตัวแสดงว่ามันเหมือน overprice อะ
ค่ะ
ราคามันแพงไปก่อนหน้านี้
อืมอืม
นะครับคือบางตัวมันก็ยังมีผลประกอบการค้ำประกันนะครับแต่ว่าคือ
ค่ะ
ถ้าเราดูมันค่อนข้างแพงอะคุณบิว
อืมอืม
นะครับซึ่งปกติเนาะอย่างเนี้ยอย่างที่บอกอะผมก็จะไม่ชอบไปตามเนาะพอไม่ตามเราก็ไม่เจ็บตัว
ค่ะ
นะครับเวลามันดีเราก็ไม่ต้องตามแต่ตอนเนี้ยถ้าใครสนใจมันเริ่มต้องมองแล้ว
อืม
ใช่ไหมครับเพราะว่าราคามันมีส่วนลดลงมาพอสมควร
ค่ะ
นะครับพอวอลลุ่มเริ่มบางเราก็เข้าได้นะผมว่า
อืมอืม
นะครับสำหรับคนที่คือหลายคนบางทีไปคือใครเข้าข้างบนยังไงก็เสียตังค์อ่ะ
ค่ะ อืม
คือบางทีตอนขึ้นมัน เข้าใจอารมณ์เลยว่าขึ้นเหมือนไม่มีวันลงถูกไหมคุณบิว
ค่ะ
นะครับคือคนจะเข้าไปซื้อสมมติจะเข้าไปซื้อ Facebook เนี่ย หุ้นตัวนี้ยังไง คือมองไงมันก็ดีถามว่า quarter นี้มันก็ยังดีนะรายได้มันก็ยังไม่ได้แย่นะ
ใช่
ครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าการเติบโตมันลดลงหรือ Netflix อย่างเงี้ย
อืม
เติบโตเพิ่มขึ้นนะกำไรเพิ่มขึ้นแต่ว่ามันเพิ่มขึ้นอัตราลดลงแต่หุ้นลงทีแบบโอ้โห
ค่ะ อืม
ครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือถามว่าอย่างเงี้ยถ้าคุณชอบอ่ะมันต้องเป็นจังหวะในการที่คุณต้องเริ่มจับตามองแล้ว
ค่ะ
นะครับคือพอ volume อย่างที่บอกอ่ะพอ volume มันเริ่มแบบ น้อยลงแรงขายเริ่มหมดก็เป็นจุดที่น่าสนใจในการเข้า
ค่ะอืม
นะครับ
นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วในมุมมองของคุณแพทนั้นเนี่ยนะคะหลายๆคนจะบอกอัตราดอกเบี้ยนะมีการจะขยับปรับขึ้นมีการถอนสภาพคล่องจากระบบไอ้หุ้น growth ทั้งหลายหรือว่าหุ้น tech เองนั้นเนี่ยนะคะอาจจะเคยสดใสมันน่าจะหนังคนละม้วนละหุ้น value อาจจะกลับมาแต่จริงๆคุณแพทมองว่าจริงๆ long term หุ้นเหล่านี้ก็น่ายังเป็น megatrend ของโลกแล้วก็ยังไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ราคามันปรับตัวย่อลงมามากๆเนี่ยเป็นจังหวะมากกว่าที่จะล้างพอร์ตหนีใช่ไหมคะคุณแพทในหุ้น tech เหล่านี้
ใช่ใช่คือผมว่าเราต้องไปก่อนคนอื่นไงคนอื่นเขาจะตามหนูตอนนี้เขาก็ไปตามตัวที่เป็นขึ้นตัว
ค่ะ ค่ะ
value หน่อยอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
ถ้าไปดูมันก็ขึ้นมาพอสมควร
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดแบบว่าอย่างเงี้ยพอมันเริ่มลงมาอย่างเงี้ยแต่เราไม่ต้องรีบจนแบบว่าโอ้โห volume ยังแรงอยู่กระโดดเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็ยัง
อืม
มีโอกาสลงต่อ
ค่ะ
นะครับแต่พอลงถึงจุดหนึ่งมันจะเริ่มนิ่งไงราคาจะเริ่มเห็นคุณบิวพอมันนิ่งปั๊บนิ่งปั๊บโอเคอ่ะก็เริ่มไม้ที่หนึ่งก็ได้
อืมอืม อืม
นะครับคือไม่ต้องรีบ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าการที่แบบว่ามาถึงตรงนี้ผมว่าจุดนี้มันไม่ใช่จุดล้างพอร์ตแล้ว
อาเหมือนกันนะคุณแพทใช่ไหมคะจะเริ่มขยับขึ้นเหมือนกันอืม
ใช่ใช่ก็คือว่าอ่ะถ้าคุณอยากเข้าคุณต้องเข้าสิถูกไหม
อืม
คุณอยากเข้าอาลีบาบาเข้าอาลีบาบาสิตรงเนี้ย
ค่ะ
นะครับแต่ถามว่าอาจจะเข้าแล้วเผื่อใจไว้ว่าถ้ามันมีอะไรที่ แรงๆอีกสักทีหนึ่งนะครับก็เป็นไปได้อีกสักทีหนึ่งนะครับแต่จริงๆมันคือ
อืม ค่ะ
ผมว่ามันอยู่ในโซนที่ไม่ได้แพงในถ้าพูดถึงระยะยาว
อืม
นะครับเพราะอะไรเพราะอย่างผมยกตัวอย่างเนี่ยของอเมริกาเพิ่งลงใช่ไหม แต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราไปดูโอ้โหจีนมันลงมานานแล้ว
ค่ะ
ลงมานานแปลว่ามันสะเด็ดน้ำนานกว่าแล้วพวก
อืม
คนที่อยากขายน่าจะขายไปเกือบหมดแล้ว นะครับคือถ้าเกิดมันมีอะไรช็อกๆเนี่ยผมว่ามันอาจจะมีลงมาอีกแต่ว่าไอ้การลงมาอีกเนี่ยเป็นการซื้ออีกนะคุณบิว
อืมอืม
สมมติเราเข้าซื้อแล้วลงอีกก็ซื้ออีกเนี่ย
ค่ะ
คือมันไม่ใช่แบบว่าโอ้ลงมาตรงขนาดนี้ถ้าลงอีกเดี๋ยวคัดลอสบอกมันไม่ต้องคัดลอสแล้ว นะครับสำหรับ
อืม
ตัวที่พื้นฐานดีนะ ครับไม่ใช่
ค่ะ
<laughs> หลายคนบอกโอ้ tech ทุกตัวหรือเปล่าบอกมันไม่ใช่
<chuckles>
tech ทุกตัว
อา
มันต้องดูว่าไอ้ตัวเนี้ยมันอยู่หรือเปล่าเพราะบางตัวมันขึ้นมาตามตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็เวลาลงมันก็ลงแรงมากเลยคนบอกโอ้โหนี่ไงเป็นโอกาสแต่แบบไม่ใช่ทุกตัวนะ
อืม ค่ะ
เราต้องเน้นตัวที่แบบมันคือถ้าเกิดเราเลือกในวิกฤตจริงๆเนี่ยเราเลือกตัว top ๆได้เลยคุณดิว
อืม
เราไม่ต้องไปเลือกตัวแบบ ขอตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยผมไม่ต้องอ่ะ
ค่ะ
นะครับไอ้ตัวเล็กตัวน้อยมันมาหลังจากที่ว่าคุณ คือตัวอื่นมันตัวใหญ่มันไปแล้วไงมันขึ้นมาแล้ว
อืม
นะครับแล้วคุณไม่มีตัวเล่นก็ไม่เล่นตัวเล็ก นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยเราก็สามารถเข้าไปเลือกตัวใหญ่ๆในจีนอย่างเงี้ยเอาเลือกตัวหลักเลย นะครับแต่ว่าต้องศึกษานิดหนึ่งว่าตัวหลักนั้นหลักจริงหรือเปล่า
อืม
นะครับคือคนหลักจริงหมายความว่าอะไรหมายความว่าธุรกิจนี้คนจีนใช้จริงหรือเปล่า
ค่ะ
มีรายได้หรือเปล่านะครับหรือจะเป็นแค่แบบว่าโอ้เป็นแค่เหมือนฝันอะนะเดี๋ยวเนี่ยจะมีตัวนี้ออกมาจะมีเทคโนโลยีนี้ออกมาวันนั้นมันคือความเสี่ยงแล้ว
อืม
นะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็หมายความว่าเราอาจจะต้องแบ่งไม้หน่อยเนาะถ้าให้เทคนิคใช่ไหมคะคุณแพทต้องแบ่งไม้นะอย่าเพิ่งเข้าตุ้มเดียวที่คิดว่าราคามันลงมาแล้วเพราะว่ามันอาจจะเขย่าเขย่าได้ตลอดอีกหลายช่วงเวลาเหมือนกันคุณแพทมองแบบนั้นไหมคะยังไม่ต้องรีบมากก้อนใหญ่เลยทีเดียวอะไรเงี้ย
ใช่คือ tech อย่าง tech อเมริกาผมว่ายังได้อีกนิดนะครับแต่ถามว่าเราต้องเริ่มมองแล้วไง
ค่ะ อืม
คืออารมณ์นี้ต้องเริ่มแบบเริ่มสนใจนะก่อนหน้านี้ไม่สนใจเลยตอนนี้คือแบบใครพูด
ค่ะ อืมอืมอืม
tech ผมไม่เอาอะแพง
อืม
แต่ตอนนี้เอ้ยเริ่มสนใจ
อ่า ค่ะเริ่มเป็น
คืออารมณ์มันต้องเปลี่ยนเราได้มองเห็นโอกาสไงบิวเราต้องเริ่มจดแล้วว่าเฮ้ยตัวไหนเรา ตัวไหนน่าสนใจ
อืม
ใช่ไหมเราได้ไม่ใช่แบบว่าพอลงมาเดี๋ยวรอให้ต่ำสุดแล้วเดี๋ยวค่อยคือใครพูดอย่างนี้นะคุณบิว ไม่เคยได้ซื้ออะ
ค่ะ
รอต่ำสุดรอต่ำสุดสุดท้ายมันกลับขึ้นไปที่เดิมยังไม่ซื้อเลยยังไม่
ยังไม่ได้เข้าเลยตกรถสุดท้ายจบที่ตกรถอะไรอย่างงี้นะใช่ไหมคะ
ได้เข้า ใช่
ค่ะ
ใช่นะครับ
เออสถานการณ์แบบนี้ต่อราคามากๆก็ไม่ได้อาจจะดูจังหวะที่เหมาะสมทำการบ้านไว้แล้วก็ซอยไม้เข้าแบ่งไม้เยอะหน่อยเนาะเพราะว่าความผันผวนมันยังปกคลุมตลาดอยู่นะคะอันนี้คือบรรยากาศของตลาดอเมริกากับตลาดจีนซึ่งคุณแพทมองว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยสำหรับหุ้นตัวดีๆพื้นฐานดีที่ปรับตัวลงมาเยอะนี่ก็ถือว่าเป็นการปรับฐาน
ใช่
ระดับหนึ่งพอสมควรแล้วเหมือนกันนะในรอบที่ผ่านมาใช่ไหมคะค่อยๆขยับ
โอ้ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับคือปรับแบบนี้ก็คือดูดีอ่ะสำหรับนักลงทุนระยะยาวนะครับเพียงแต่ว่าโอเคมันอาจจะไม่ใช่จุดต่ำสุดมันยังไม่ต่ำสุดหรอก
เออ ค่ะ เออ ค่ะ อืม
นะครับมันก็ต้องมีแบบยื้ออีกพอสมควร
ค่ะ
นะครับ
อันนี้อาจจะสวนทางกับความคิดคนทั่วไปนะเพราะตอนนี้หลายๆคนอาจจะกำลังคิดว่าจะเริ่มลดน้ำหนักคุณ แพท
cut loss cut loss
<laughs> ใช่จะเริ่มคัดลอสจะเริ่มแบบลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนที่กำไรอาจจะเคยกำไรเยอะก็ยอมที่จะขาดทุนกำไรลงมาหน่อยแล้วก็ทริมออกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คือสวนเลยเหมือนกันเนาะคุณแพทใช่ไหมคะมองสวนทิศทาง
คือหลายคนจะเริ่ม cut loss จริงๆมันเป็นแบบนั้นนะคุณบิวคือถ้าเราสวนคนส่วนใหญ่ได้เนี่ยโอกาสเราก็จะมี
ค่ะ อืม ค่ะ
ผลตอบแทนเราต้องดีกว่าคนส่วนใหญ่
อืม
นะครับเพราะคนส่วนใหญ่เขาก็เล่นตามกันนะตอนนี้ที่ไม่ดีกองทุนนี้เชียร์กันไปซื้ออย่างเงี้ยตอนไม่น่าเชียร์เลยคือแบบพูดง่ายๆแบบ
ค่ะ อืม
ไม่น่าซื้อตามตอนที่เขาเชียร์
ค่ะ
นะครับแต่ถามว่ามึงผมเข้าใจนะผมอยู่ในหลักทรัพย์อย่างเงี้ยเวลากองทุนมายังจำได้เลยอาร์คนี่แบบเอ้าเฮ้ยเชียร์กันหน่อยผมก็ไม่อยากเชียร์คือแบบว่า
อืม <chuckles>
มันเราก็ดู <laughs> แล้วตอนเนี้ยมันก็ลงมาโอ้โห
ลงมาเยอะมากเนาะ40%ได้ไหมคะคุณแพทเนาะบางกองเขามีหลายซีรีส์ด้วยเนาะอาร์คของเขาเนี่ย
ใช่คือผมเชื่อว่าคนที่ลงนี่ขาดทุนหมดเลยอะ
อืม ค่ะ
ก่อนหน้านี้นะครับแล้วเขาก็ต้องมาถามว่าเอ้าทำไมต้องเชียร์กันด้วยก็มันก็เป็นอย่างนั้นน่ะ
อืม
คือถามว่าสุดท้ายมันอยู่ที่ใครมันอยู่ที่คนซื้ออยากซื้ออย่างนี้ไง
ค่ะ
คือคนซื้อเนี่ยถามว่าถ้าเขาเอากองทุนมาเช่นแบบตอนนี้ผมว่าโอ้โหกองทุนที่หุ้นกำลังลงมา 50% แล้วผมไปกว้านซื้อมาแล้วทำเป็นกองทุนขึ้นมาเนี่ยคุณบิว
อืม
ไม่มีใครอยากซื้อนะ
ค่ะ
คนบอกโอ้โหกองทุนนี้เอามากเลย ไม่มีวิสัยทัศน์เลยซื้ออะไรที่แบบว่ามันลงแต่สุดท้ายถ้ามองระยะยาวกองทุนอย่างเงี้ยชนะ
อืม
แต่บิวสังเกตไหมไม่มีคนทำ
ค่ะ
เพราะว่าทำแล้วมันขายยาก
อืม
แต่ถ้าเกิดบอกโอ้โหตอนนั้นผมจำได้ตอนนั้นอาร์คเนี้ยแบบโอ้โหอาร์คเนี่ยแค่ที่บูดโอ้โหแบบเจ๋งอ่ะใครมีแล้วแบบอินมาก
อืม
นะครับคุณ เจ๋งอ่ะเท่ in trend นะครับแต่ถามว่าเท่ in trend เนี่ยตอนนี้น้ำตาไหลไง
ค่ะ
นะครับคืออย่างเงี้ยผมว่านักลงทุนต้องมองเปลี่ยนไปนะครับมันเลยยากเวลาถามว่าเวลาคนถามว่าซื้อกองทุนอย่างเงี้ยบางทีเราต้องหาตอนที่มันแย่แล้วไง
อืม ค่ะ
นะครับถามว่าถ้าคุณจะซื้ออาร์คจริงก็วันนี้ก็ต้องเริ่มมอง
อืม
นะครับคือซื้อตอนมันนู้นมันผิดจังหวะไง
ค่ะ อืม
นะครับแต่วันนี้มันต้องเริ่มมองว่าเอ๊ะหรือมันเริ่มน่าสนใจหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับอะไรแบบนี้ผมว่าเราต้องเริ่มมามองมุมสวน
อืม
นะครับอย่าซื้อตอนที่เขาโอ้ฟังดูก็แย่เนาะ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> เวลาเขาขายเขาเชียร์อย่างเงี้ยเราก็มันไม่เหมือนสินค้าอย่างอื่นไงคุณบิว
อืม
หุ้นมันต้องซื้อตอนซบเซา
ค่ะ
นะครับถ้าเราซื้อตอนคนอื่นเชียร์กันซื้อพร้อมกันอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันก็เจ๊งหมู่อะนะครับคือถ้าตายอย่างเงี้ยผมว่า
ค่ะ
มันเป็นอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆนะครับจนเราเข้าใจ
อืม
คือถ้าอยู่ในตลาดยังไม่นานคุยอย่างนี้ก็จะไม่เข้าใจนะคุณบิวคนก็บอกคุณแพทพูดอะไรอ่ะแบบ
อืมอืมอืม
ชอบพูดสวนคนอื่นบอกถ้าคุณอยู่ในตลาดเข้าไปนานเรื่อยๆคุณจะเริ่มเห็นว่าโอ้นี่มันเหมือนสัจธรรมเลยนะ
อืม
ใช่ไหมถูกไหมมันคือแบบว่าอย่างเงี้ยคือแทบจะพูดได้เลยว่าอะไรที่เขาเชียร์อย่าซื้อเลยเขาเชียร์กันอะไรที่ฮิตอย่าซื้อเลย
ค่ะ อืม
นะครับอะไรไม่ฮิต นั่นน่าสนใจหรือเปล่าต้องเริ่มศึกษาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อา ค่ะ
นะครับ
แล้วมันมักจะเกิดก่อนคนเขาเรียกว่ามันต้องก้าวก่อนตลาดหรือก่อนภาพใหญ่เสมอด้วยนะคุณแพทมันจะเกิดขึ้นก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าเราก้าวช้าไปพลาดหนึ่งมันเหมือนแบบราคาหรืออะไรหลายๆอย่างมันก็จะวิ่งไปแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นภาพของตลาดหุ้นอเมริกาหุ้นเทคดีๆนะคะกลุ่มใหญ่ๆหุ้นจีนนะคะหุ้นเทคทั้งหลายหรือที่แบบมีพื้นฐานดีๆเนี่ยเริ่มมีความน่าสนใจแล้วย้อนกลับมาที่ตลาดหุ้นไทยล่ะคุณแพทคะเป็นคนละภาพนะเพราะว่าตอนนี้เราดูเหมือนตลาดหุ้นไทยเทียบกับตลาดหุ้นต่างประเทศก็มีความแข็งแรงหลายคนก็เทียบนะตอนเขาขึ้นแรงเราก็ไม่ได้ขึ้นแรงกับเขาขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นถ้ากลับมาที่ภาพตลาดหุ้นไทยการเลือกหุ้นนะวันนี้เนี่ยต่างกันไหมคะคุณแพทคะ
ครับ
อ่า ค่ะเชิญค่ะ
ตลาดหุ้นไทยผมว่า มันยังไม่ได้ร้อนแรงอะ
อืมอืม
นะครับคือถามว่าตลาดหุ้นไทยตอนนี้มันก็ เราก็ไม่มีเทคโนโลยีเนาะ
ค่ะ
เราก็เป็นอย่างนี้ของเราอะ
อืมอืมอืม
<laughs> มีแต่อาหารการท่องเที่ยวอะไรของเราก็คือแบบว่าธุรกิจ แบบยุคเก่า
ค่ะ
นะครับซึ่งยุคเก่าถามว่าดีไหมผมว่าในภาวะการผันผวนยุคเก่าก็ปลอดภัยดี
อืม
หลายๆตัวปันผลก็สูงมาก
ค่ะ
นะครับอย่างกลุ่มหลักของบ้านเราปันผลก็สูงอยู่แล้ว
อืม
นะไม่ว่าเป็นทั้งธนาคารหรือพลังงานปันผลที่ค่อนข้างเรียกว่าสูงเลย
ค่ะ
นะครับคือพูดง่ายใครมีเงินเยอะๆซื้อไว้เนี่ยดีกว่าฝากธนาคารเยอะแยะเลย
อืม
นะหรือแม้แต่จริงๆซื้อหุ้นธนาคารเองก็ดีกว่าฝากเงินธนาคาร
ค่ะ
นะครับเพราะว่าไอ้ดาวไซด์มันก็ต่ำนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ปันผลอย่างเงี้ย
อืม
คือบ้านเราผมว่ามัน ค่อนข้างเป็นจุด ที่เขาเรียกว่าปลอดภัยเนาะ
อืม
นะครับแต่ว่า ก็เนาะคือคนก็จะมองว่าแบบโอ้บ้านเราแบบมันไม่มีอนาคตอะไรเงี้ยผมว่าก็เป็นไซเคิลอะนะครับคือตอนนี้เราเริ่มดูดีแล้วอะนะครับดูดีมากขึ้น
ค่ะ เออ ค่ะ
นะครับแต่คนที่ได้ประโยชน์คือคนที่ซื้อก่อนหน้านี้ไง
<chuckles> ใช่
ใช่ไหมคุณบิวคือคุณต้องไปอีก
<chuckles>
step หนึ่งไม่ใช่แบบว่าวันนี้เพิ่งมาซื้อมันก็จะอืดๆหน่อยช่วงนี้มันก็ sideway เหมือนกัน
เออ
นะครับแต่ใครซื้อมาก่อนหน้านี้มันขึ้นมาหนึ่งเฮือกตอนนี้คุณก็เฉยๆนะพอตลาดปรับอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับเพราะพอร์ตคุณก็ไม่กระทบนะครับแล้วมันก็ขึ้นมาบวก
อืม
คือบวกแล้วปรับฐานอย่างเงี้ยมันไม่ได้กระทบถึงต้นทุนแต่คนที่ซื้อตอนนี้
อืม
ก็จะเหนื่อยคุณบิว
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าซื้อเสร็จมันก็ไม่ได้ไป แล้วมันก็ซึมอีกคนก็บอกไม่มีอนาคตอีกนะครับอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แบบ
อืมอืม
พูดยากเนาะ ว่าควรทำยังไงนะครับแต่ถ้าถามผมว่าเอาแล้วถ้าอีกเครื่องไปไหนผมว่ามันขึ้นอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
พอมันขึ้นเสร็จไอ้คนที่ซื้อข้างล่างยิ่งสบายเข้าไปอีก และคนที่วันนี้ ยังไม่ได้ซื้อผมว่าเขาก็ยังไม่ซื้ออีก
อืม
แต่ขึ้นไปรอข้างบนแล้วก็บอกโอ้โห เนี่ยผมรู้ยี่น่าซื้อตรงจุดเมื่อกี้นะครับแล้วพอถึงข้างบนจริงๆเนี่ยผมว่า sentiment จะเริ่มเปลี่ยนเนี่ยเฮ้ยโอ้โหตอนนี้ตลาดหุ้นไทยเริ่มน่าสนใจแล้วนะ
ค่ะ
อ้าวคราวนี้เป็นอารมณ์ที่คุณจะเริ่มเข้าแต่ว่ามันไม่น่าเข้าแล้วไง
อืม
<laughs> คือผมว่าเราต้องไปหนึ่งเฮือกหน่ง
อืมึ
step ก่อนคนอื่นนะครับเพราะว่าถ้าเราตาม
ค่ะ
step คนปกติอย่างเงี้ย มันเริ่มเหนื่อยไงนะครับเหมือนคุณอยู่ตลาดคริปโตอย่างเงี้ยวันนี้เหนื่อยไหมคุณเข้าคริปโตเหนื่อยจะตาย
อืม อืม
ถูกไหมเพราะอะไรเพราะถามว่าคุณเข้า step ที่แล้วเนี่ยใครๆก็อยากเข้า
ค่ะ
พอคุณเข้าคือเราไม่รู้หรอกตรงไหนที่คุณเข้าแล้วกำไรหรือขาดทุนแต่ประเด็นคือคุณลองสังเกตดีๆว่าถ้าคนอื่นอยากเข้าอ่ะแล้วเราไปเข้าตรงนั้นเนี่ย เราแทบจะเป็นเหมือนแมลงเม่าเนาะ
อืม
แล้วก็ขาดทุนแล้วก็แบบเราก็งงว่าแบบโอ้โหคนอื่นก็รวยแต่ทำไมเราจนไม่ใช่คุณเข้าผิดจังหวะ
ค่ะ
คุณเข้าใน step ที่คนส่วนใหญ่เขาเข้ากันคุณเข้าในจังหวะที่คุณ
อืมอืม
รู้สึกดี
อืม
นะครับเราต้องฝึกว่าในการลงทุนทุกแบบทุกสินทรัพย์ผมว่า ต้องเข้าตอนที่รู้สึกไม่ดี
ค่ะ
นะครับเอาถามคนถามอ้าวแล้วเข้าตรงนี้เลยอะคริปโตก็ยังดีกว่าข้างบนไหมล่ะ
อืม
เข้าตรงนี้ยังมีลุ้นมากกว่าเยอะเลย นะครับแต่ถามว่ามีลุ้นลงไหมมันก็มีแต่ว่ามันดีข้างบนไง
ค่ะ
นะ คือเวลาเรา เข้าเราต้องประเมินสถานการณ์แล้วสุดท้ายเนี่ยพอประเมินเสร็จเดี๋ยวเราต้องมา
อืม
รับความเสี่ยงได้ไหมอ่ะ
ค่ะ
สมมติถ้ารับความเสี่ยงได้เนี่ยอ่ะมันก็ลุ้นไป
อืม
ถูกไหมนะครับ
ค่ะนะซึ่งจริงๆตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าถ้ามองมาในหุ้นไทยคุณแพทคิดว่าคนส่วนใหญ่กำลังอยากเข้าไหมตอนนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่น่าจะใช่จังหวะสักเท่าไหร่แต่แหมถ้าไม่มีเลยเนี่ยมันก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะไปต่อเลยหรือเปล่าอันนี้จะให้กลยุทธ์กับนักลงทุนยังไงคะถ้าไม่ได้มีมาก่อนหน้านี้เนี่ยรอลงรอย่อก็ไม่ย่อเท่าไหร่นะบางคนบอกรอหลุดสัก1,600หรือรอเป็นรายตัวเนี่ยก็ดูหลายๆตัวก็เหมือนประคองตัวได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่าต้องดูเป็นรายตัวแล้วก็จริงๆก็เป็นจังหวะที่เข้าได้นะคุณบิว
อืมอืม
เหมือนไบแอสเนาะใช่ไหมผมอยู่ในตลาดหุ้นไทยเยอะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่า
อืม
ดูราคาหลายๆตัวก็ยังน่าสนใจอยู่
ค่ะ
นะครับก็เป็นก็เพื่อทำการบ้านนะครับคือสุดท้ายถ้าเราไม่เข้าเลยเนี่ยที่บอกอ่ะมันก็จะช้าไปอีกกลายเป็นไม่ใช่
อืม
step เดียวแล้ว
อืม
ช้าไป2 step แล้ว
ค่ะ ก็จะตกรถกันไปอีกเนาะเพราะว่าจริงๆหลายๆคนฟังคุณแพทเมื่อสักต้นเดือนกลางเดือนมกราคมที่เราคุยกันนะคุณแพทว่าตลาดฟันธงว่าน่าจะมีการปรับฐานใหญ่ๆนะสำหรับตลาดหุ้นไทยอีกสัก2ครั้งหลายๆคนก็เลยรอตรงนั้นแหละคุณแพท
ครับ
รอปรับฐานใหญ่ตรงนั้นแหละแล้วเดี๋ยวตัดสินใจตอนนี้อาจจะมี list หุ้นอยู่ในมือแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแพท รอได้ไหมจริงๆก็ถ้ามันมีจังหวะก็เข้าบ้างก็ได้นะ
ก็รอได้ถ้าเรามี list ในมือแล้วนะ
เออเออ
รอได้ นะครับรอ list เรานั่นแหละมันลงมาแรงๆเราก็ซื้อ
ค่ะ อืม
นะครับเพราะบางทีตลาดลงแต่หุ้นเราอาจจะไม่ได้ลงนะ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องรอนะครับรอให้หุ้นเรามันลงเพราะบางทีรอบมันไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
บางทีหุ้นเรามันอาจจะแบบรอบมันอาจจะแบบ ไม่เหมือนของตลาดเขา
อืม
ใช่ไหมบางตัวมันเป็น defensive หรือบางตัวมันเป็น growth อะไรเงี้ยบางทีรอบมันอาจจะไม่สอดคล้องโดยตรง
ค่ะ
นะครับให้ยึดรอบของหุ้นเรา
อืม
เนาะคือซื้อตอนมี
ค่ะ
discount เนี่ยผมว่า ค่อนข้างจะปลอดภัยเนาะ
อืมใช่
นะครับ คือมีคนขาดทุนข้างบนอ่ะ นะครับคืออย่างน้อยผมว่าเห็นถ้าปลอดภัยจริงๆนะเห็น 30% ส่วนใหญ่ค่อนข้างจะปลอดภัย
อืม
จากยอดนะคือพูดง่ายๆเห็น 30% จากยอดลงมาเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นจุดกลับตัวส่วนใหญ่
ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้มันอยู่ผมว่ามันอยู่จุดนี้นะหลายตัวเลย
อืมอืม
นะครับหลายคนก็แบบมันจะลงต่อหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้แล้วแต่พื้นฐานหุ้นไงคุณบิว
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดมันโกรธขึ้นมาสูงมากเนี่ยบางทีมันจุดตรงนี้30เพื่อจะย่อลงไปเป็น50เนี่ย
อืม
แล้วค่อยกลับตัว
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้ขึ้นมาแรงมากพื้นฐานไปได้เนี่ยบางทีส่วนใหญ่30ก็เอาอยู่ละ
อืม
ไม่จำเป็นต้องลงไป 50นะครับแล้ว30บางทีก็พอถึงกลับตัวปั๊บคราวนี้คนก็จะตกรถเพราะว่า30คนยังคิดว่ามันถูกไม่พอ
ค่ะ อืม
นะครับ แล้วบางทีพอมันลงไปมันซื้อไป30ลงไปต่อ50แล้วค่อยกลับตัวเนี่ยคนที่ซื้อแล้วก็บางทีอาจจะคันลอสตรง50
ค่ะ
เนี่ยคือเรื่องพวกนี้ผมว่า มันต้องพิจารณาเป็นรายตัวเพราะว่ามันไม่ง่ายนะคุณบิว
อืมอืม
เราจะเหมาหมดทุกตัวจะลง30มันไม่ใช่มันตัวลง50
อืม
นะครับแล้วบางตัวบางทีมันแบบว่ามันอาจจะย่อนิดเดียวไม่ลงเลยก็ได้ไง
ค่ะ ใช่ยิ่งตอนเนี้ยเนาะถ้าเราเห็นตลาดขยับขึ้นมาอย่างที่คุณแพทบอกตอนต้นเลยว่าลองมาดูเหลียวมองหุ้นในพอร์ตหรือมองพอร์ตของเราพอร์ตบางคนก็ไม่ขยับเลยนะคะหรือช่วงบางช่วงที่ ตลาดลงเยอะๆพอร์ตบางคนก็ไม่ได้ลงตามตลาดนะก็ยังแข็งแกร่งอยู่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็มองเซ็ตเป็นองค์ประกอบแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ตัวชี้ชะตาส่วนใหญ่มันก็ต้องไปดูวิเคราะห์เป็นรายตัวอยู่แล้วใช่ไหมคะคุณแพทถ้าเราไม่ได้แบบลงแบบเซ็ต50หรือลงไป ETF อันนั้นก็อาจจะอิงนิดนึงอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะอย่างตอนนี้เซ็ตแข็งเกินเหตุไง
อืม
นะครับเพราะในภาพจริงมันไม่ได้ดูดีขนาดนั้น
ค่ะ
นะตอนนี้มันปรับฐานค่อนข้างเยอะเพียงแต่ว่า
อืมอืมอืม
แข็งเพราะอะไรเองกลุ่มปตท.ค้ำตลาดอยู่
ค่ะ
แบบราคาน้ำมันขึ้นมาแบบเนี้ยนะมันก็ขึ้นมานะมันก็ค้ำตลาดอ่ะ
อืม
ตัวเล็กลงไปจะฟลอร์เงี้ยแต่ว่าไม่นี่ไม่กระทบเลยตลาดเลย <laughs> นะครับ
ค่ะจริงๆมีคนถามมาเหมือนกันเนาะเพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยขยับขึ้นต่อเนื่องเลยแล้วตอนนี้เป้าหมายเขาก็มองกันไปว่าน่าจะถึง100เหรียญเนาะคุณแพทภายในปีนี้บางเจ้าบางวิวมองไปถึง120เหรียญเหมือนกันเนี่ยนะคะแต่เขาบอกว่าจริงๆพอเขาถือหุ้นปตทไว้ก็ไม่ลงแต่ว่าก็ไม่ได้ขึ้นเยอะอย่างที่คาดหวังไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแพทคะตัวนี้เราประเมินยังไงคะสำหรับสถานการณ์ราคาน้ำมันอย่างกับหุ้นพลังงานเงี้ยค่ะ
นะ เพราะจริงหลายคนประเมินว่ามันไม่ใช่ demand ที่แท้จริงของบิว
อืม
มันเกิดจากการเหมือน corner ตลาด
ค่ะ
จากคนที่มี power มี
อืมอืม
เป็นรายใหญ่
ค่ะ
เนาะดึงราคาขึ้นไป
อืม
นะครับซึ่งตรงเนี้ยหลายคนพอคาดการณ์แบบเนี้ยเขาก็ไม่ได้ มองว่ามันจะอยู่สูงระดับ100 เหรียญนานไง
ค่ะ
นะครับซึ่งเมื่อเป็นไปได้สองทางไงถ้าเกิดมันเกิดแบบโหเซอร์ไพรส์คนเนี่ย
อืม
มันขึ้นไปพุ่งขึ้นไปเลยที่คน expect ขึ้นไปเนี่ย คราวนี้กลุ่มน้ำมันจะวิ่งแล้ว
อืม
นะครับพอวิ่งตรงนั้นเนี่ยอย่างจริงๆผมว่าคนถือก่อนหน้านี้มันจังหวะในการทำกำไร
อืม
นะครับแต่คนส่วนใหญ่ก็จะไปแบบพอถึงตรงนู้นอาจจะเพิ่งไปเริ่มเข้าอะไรเงี้ย
ค่ะไปอยู่บนยอด <chuckles>
<laughs> คือมันช้าคือช้าตลอดอะนะครับ
อืมอืม
คือเราต้องเก็งไปอย่างน้อยหนึ่ง step ก่อนอะคือเก็งว่าไงเช่นคุณเก็งว่าไอ้ผมเก็งว่ายังไงเนี่ยมันต้อง
ค่ะ
over ที่คนคาดคิดไว้
อืม
ถ้าอย่างนี้เราก็ซื้อแล้วก็ดักไว้แล้วพอถึง
ค่ะ
over จริงๆคุณก็ขายเลย
อืม
มันก็กลายเป็นเหมือน sell on fact ก็คือว่าพอมันเป็นอย่างนั้นตามที่เราคิด เราก็ขายจุดที่มันดีนั่นแหละ
อืม
อย่างเงี้ยเราก็ได้กำไรหนึ่งช็อตละ
ค่ะ
นะครับถามว่าความเสี่ยงคืออะไรความเสี่ยงคือวันนี้มันจะลงแบบเละเทะตุ้มเป๊ะไหมความเสี่ยงกลายเป็นความเสี่ยงต่ำนะ
อืม
ดังนั้นพอประเมินแบบนี้คุณประเมินแบบนี้โอกาสคุณทำกำไรมีมากกว่าคุณประเมินอีกแบบนึง
ค่ะ
ประเมินอีกแบบนึงคือเดี๋ยวราคาลงฮวบเลยถามว่าราคาลงฮวบเลยแล้วยังไง
อืม
นะครับอันนั้นก็แล้วแต่ที่เราประเมินเนาะแต่ถ้าเกิดประเมินแบบแรกเนี่ยผมว่าก็เป็นจุดในการจริงๆตรงนี้ก็มีจุดในการทำกำไร
อืมอืม
มีจังหวะ นะครับแต่ไม่ใช่จังหวะการถือยาวไงคุณเบล
ค่ะ เนาะเพราะน้ำมันยังไงก็เป็นสไตล์ในเรื่องของ
นะครับ
community ด้วยนะคะคุณแพทเนาะมาเร็วก็จะไปเร็วก็ต้องหาจังหวะด้วยเหมือนกันในการที่จะแบบล็อกกำไรกันอะไรเงี้ยไม่งั้นก็จะมีโอกาสพลาดโอกาสถ้ามันเป็น demand เกิดขึ้นแบบระยะสั้นมากๆเหมือนที่คุณแพทบอกใช่ไหมคะแล้วมันยังมีประเด็นเรื่องเงินเฟ้อมีประเด็นนโยบายที่มาสกัดกั้นกันอีกมันมีหลายทางมากเหมือนกันนะคะใช่ไหมคะอา
ครับคืออย่างหุ้นน้ำมันเนี่ยผมถือมันมานานนะคือ
ค่ะ อืมอืม
ถือมาจนรู้ว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรคือมันขึ้นไปเยอะไม่ได้อะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนลงมาเนี่ยถ้าคุณได้เก็บราคาที่ดีเนี่ยปันผลสูงนะ
อืมอืม คุณแพทคะมันถ้ามันขึ้นไปเยอะไม่ได้มากๆเนี่ยเราแบบว่าเราจะต้องล็อกขนาดไหนคะคุณแพทคะหรือเราก็ต้องมีไว้ในพอร์ตบ้างเนาะเพราะปันผลมันโอเคอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
แล้ว จริงมันผลมันโอเคเลยไงคุณบิวดังนั้นถ้าเกิดมันถูกมากๆเนี่ยมันจังหวะเก็บได้ตลอดนะไม่ว่าจะเป็นโรงกลั่นปิโตรทั้งหมดเลยนะ
เออ เออๆค่ะ
ปันผลนี่สูงทุกตัวเลยนะ
ค่ะ
ถ้าเก็บราคาข้างล่างนะ
อืม
ครับเก็บแล้วก็ถือ
อืม
แล้วพอมันขึ้นไปเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็ขายบางส่วนเอาเงินมารอแล้วก็เก็บใหม่อะไรเงี้ยมันเล่นเป็นรอบไง
แบ่ง เออๆค่ะ
นะครับแต่ว่าถามว่าต้องขายหมดไหมผมว่าผมขึ้นไปสูงไม่ต้องขายหมดก็ได้เพราะบางทีมันอาจจะมีรอบที่พิเศษเนี่ย
เออๆค่ะ
ไอ้รอบพิเศษมันจะขึ้นปู๊ดขึ้นไปอย่างเงี้ยอย่างปตท.เคยขึ้นไปทีหนึ่ง
ใช่
นะก่อนหน้านี้
ค่ะ
รอบพิเศษนั้นผมว่าก็โหใครถือไว้ตั้งแต่ก่อนก็รวยเลย
ใช่
นะครับแล้วมันเร็วด้วยนะคุณบิวมันไม่ใช่แบบว่าโหพอรอบพิเศษมันปู๊ดมันโหมันปู๊ดแบบนั่นน่ะคือแบบทีเดียวเลย
อืม ค่ะ
นะครับแล้วคราวนี้พอลงมาต่ำก็เก็บได้อีกมันเป็นอะไรที่ผมว่า
อืมอืม มันมี cycle มีรอบของเขาใช่ไหมคะที่คุณแพทมองเนาะไม่ถึงขนาดต้องแบบล้างพอร์ตยังไงก็มีติดเก็บแล้วเดี๋ยวมารับข้างล่างบ้างถ้าราคาลงอะไรอย่างงี้เวลาขึ้นเยอะก็
ใช่ ใช่
trim ขายออกไปแบ่งล็อกกำไรไปอะไรอย่างงี้อันนี้เป็นกลยุทธ์สำหรับลงทุนหุ้นพลังงานซึ่งคุณแพทก็ยังใช้อยู่แล้วก็ยังมีอยู่ในพอร์ตตลอดใช่ไหมคะคุณแพทไม่ได้
ก็ผมว่าใช้ได้ตลอดคุณบิวแล้วก็ถามว่าถ้าซื้อถูกยังไงก็ปันผลก็คุ้มแล้ว
อืมอืม อา
แล้วพอซื้อถูก downside ก็ต่ำมาก
ค่ะ
นะถ้าเราไปสังเกตดูเนี่ยราคามันเป็น range ให้เราเห็นเลย
อา
นะครับถ้าใครจังหวะดีๆนี่โอ้โหคุณทำกำไรไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ระหว่างถ้าเกิดไม่ได้ทำบางรอบมันก็ถือว่ากินปันผลก็ยังคุ้มอยู่ดี
อืม
นะแต่ต้องเข้าถูกนะ
ค่ะ
ครับไม่ใช่พอน้ำมันขึ้น100 เหรียญพวกนี้คุณโอ้คราวนี้ทุกคนเชียร์มันดีแน่นอน
<chuckles>
ไม่ต้องซื้อแล้วคุณช้าไปแล้ว
ช้าละนะก็อาจจะมีโอกาสย่อแล้ว
นะ ถ้าซื้อคุณต้องซื้อแบบถ้าซื้อก็ซื้อตรงเนี้ยคนยังมีคนแบบว่าโอ้ยมันขึ้นไม่จริงหรอกอะไรเงี้ย
เออ ค่ะ
มันก็ต้องถ้าซื้อต้องซื้อตรงนี้นะครับไม่ใช่ซื้อข้างบน
อืม
นะ
ค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคาน้ำมันดิบนะราคาน้ำมันดิบเดี๋ยวรายงานให้ทราบนิดนึงนะคะก็เมื่อคืนนี้เขาก็ขยับปรับขึ้นมาอยู่ที่ประมาณสัก90เหรียญเนาะตอนนี้90เหรียญ72เซนต์ต่อบาร์เรลนะคะก็น่าจะยังได้แรงหนุนแล้วก็วันนี้เนี่ยเราเห็นหุ้นกลุ่มพลังงานเนี่ยขึ้นกันยกแผงเลยนะคุณแพทพลังงานโรงกลั่นปิโตรเคมีเนี่ยมาหมดเลยนะปตทปตทสผ IRPC SPRC BCP IVL ปตท GC นะมากันยกแผงเลยเหมือนกันใช่ไหมคะน่าจะ enjoy ได้สักอีกสักระยะหนึ่งนะคุณแพทมองใช่ไหมคะถ้ามาสถานการณ์นี้
ก็คิดว่าได้นะผมคิดว่าราคามันก็น่าจะเกิน100อะนะครับตัวน้ำมันนะ
อืม ค่ะ อืม
แล้วมันก็ยังมีรูมในการที่ไปได้
ค่ะ
นะครับเพราะส่วนใหญ่เวลามองแล้วต้องมองอีก step หนึ่งอย่าไปมอง step ที่เขามองกัน
อืม อืม
นะบางทีคนมอง step 100แบบผมมองนู่น120อะไรเงี้ยคือแบบว่าเวอร์ๆหน่อย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> แล้วพอมันตรงนั้นมันเวอร์จริงๆไงพอเวอร์จริงๆมันก็ขายได้
เออๆ ค่ะ
นะครับแล้วคนก็จะแบบโอ้ยโหตอนนี้น้ำมันขาดแคลนหรือว่าเกิดสงครามอะไรก็ไม่รู้อันนี้ลบไปนี่ปั๊บโอ้โหมันไม่คาดคิดเลยจริงๆมันก็มีคนเขาคาดไว้แล้วล่ะ
อืม ค่ะ
นะ
<chuckles>
ครับ
โอเคค่ะยังไงก็เดี๋ยวเราตามกันนะคะแต่กลุ่มน้ำมันก็ยังอานิสงส์ได้ดีเนาะแล้วราคาตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นราคาที่แบบยืนสูงสุดในรอบ7ปีด้วยเนาะที่มายืนเหนือ90เหรียญอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะก็เดี๋ยวเราตามกันนะแต่ว่าก็จุดนี้ก็ยังถือว่าน่าสนใจนะคุณแพทบอกแต่ถ้าไปรอ100เหรียญนั้นไม่น่าละนะคะนั้นเป็นยอดไปละสูงไปละนะคะโอเค
ใช่ใช่
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะคุณแพทคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนาะเรามาติดตามกันอีกนะคะว่าในรอบสัปดาห์มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็มา recap มา เขาเรียกอะไรให้มุมมองกลยุทธ์กับคุณผู้ฟังด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณแพทคะ
ครับคุณวิวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะคุณ